สวัสดีครับแฟนเชลซีทุกคน ถ้าคุณเชียร์ทีมซิงบลูส์แล้วก็ต้องฟังข่าวนี้เลย ผู้รักษาประตูคนใหม่ของเรามีคำทำนายสุดมั่นใจสำหรับฤดูกาลนี้ โรเบิร์ต ซานเชซ ผู้รักษาประตูคนใหม่ของเชลซี ออกมาพูดอย่างมั่นใจว่า เชลซีจะคว้าอันดับท็อป โฟร์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แน่นอน ซานเชซบอกว่า บรรยากาศในทีมตอนนี้ยอดเยี่ยมมาก นักเตะใหม่ก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างลงตัวเลย นอกจากนี้เขายังพูดถึงการปรับตัวของทีม ให้เข้ากับแท็กติกของผู้จัดการทีมคนใหม่ อย่างเอนโซ มาเรสกาได้เป็นอย่างดี ซานเชซมั่นใจว่าภายใต้การนำของมาเรสกาเชลซี จะกลายเป็นทีมที่น่าจับตามองเลยล่ะ แล้วคุณล่ะ คิดว่ายังไง เชลซีจะคว้าอันดับท็อป โฟร์ได้ไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์เลย และอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา เพื่อรับข่าวสารวงการฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับ